สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมาอ่านนิทานชาดกให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้เสนอเรื่องคิริทัตตชาดก หรือม้าขาเป๋ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่เชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้คบพวกผิดรูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอำมาตย์ผู้สอนธรรมะของพระเจ้าสามะในเมืองพาราณสี พระราชามีม้ามงคลอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อปันทวะ มีรูปร่างสวยงามมาก ต่อมาคนเลี้ยงม้าคนเดิมเสียชีวิตลง จึงรับนายคิริทัตซึ่งเป็นชายขาเป๋เข้ามาเลี้ยงม้าตัวนี้แทน ฝ่ายม้าปันทวะเดินตามหลังนายคิริทัตทุกวัน สำคัญว่า คนนี้สอนเราจึงกลายเป็นม้าขาเป๋ไป นายคิริทัตได้เข้ากราบทูลเรื่องม้าขาเป๋ให้พระราชาทราบ พระองค์ได้สั่งแพทย์ให้ไปตรวจอาการของม้า แพทย์ตรวจดูแล้วไม่พบโรคอะไร จึงไปกราบทูลให้พระราชาทราบ พระองค์จึงรับสั่งให้อำมาตย์ไปตรวจดู อำมาตย์โพธิสัตว์ไปตรวจดูก็ทราบว่าม้านี้เดินขาเป๋เพราะเกี่ยวกับคนเลี้ยงม้าขาเป๋ จึงกราบทูลให้ทราบว่าม้านี้เดินขาเป๋เพราะเกี่ยวกับคนเลี้ยงม้าขาเป๋ จึงกราบทูลให้พระราชาทราบว่า ขอเดชะ ม้าปันทวะของพระองค์เป็นปกติดี ที่เดินเช่นนั้นเป็นเพราะแบบคนเลี้ยงม้าพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามว่าแล้วจะให้ทำอย่างไรกับม้านี้ล่ะทีนี้ อำมาตย์จึงกราบทูลว่าเพียงได้คนเลี้ยงม้าขาดี ม้าก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมพระเจ้าค่ะ แล้วกล่าวเป็นคาถาว่า ถ้าคนบริบูรณ์ด้วยอาการอันงดงามที่สมควรแก่ม้านั่น พึงจับมานั่นที่บังเหียนแล้วจูงไปรอบๆสนามม้าไซ ม้าก็จะละอาการเขยกแล้วเลียนแบบคนเลี้ยงม้านั้นโดยพลัน พระราชารับสั่งให้เปลี่ยนคนเลี้ยงม้าใหม่ พอเปลี่ยนคนเลี้ยงม้าใหม่ไม่นาน ม้าก็เดินได้ปกติดีเช่นเดิม พระราชาจึงได้พระราชทานลาภยศแก่พระโพธิสัตว์เป็นจำนวนมาก ในฐานะรู้อัธยาศัยของม้านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ที่มาจากหนังสือนิทานชาดกเล่มที่สอง โดยพระมหาสุนทร สุนทรธรรมโม ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้สำหรับแหล่งข้อมูลนะคะ สำหรับวันนี้ครูอ้อลาไปก่อนค่ะ ยังไงช่วยกดติดตามแล้วก็กด subscribe ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ